มันก็ละอดมเอ้ย เพชรเนี่ยมันเหมาะกับยักษ์ที่เขาเป็นพญายักษ์
ถ้าเข้าใจถ้าไม่ต้อง
เป็น
ไม่ต้องการเพชรเยอะคือเอาเพชรเนี่ย2
อะไร ทำไม
เม็ด 3 เม็ดเนี่ย อันนี้นี่จะเด็กจะฆ่าเลยเนี่ยมันยังได้เป็นยักษ์มีเพชร
แต่แก
ถ้าอายุป่านนี้นะให้เป็นยักษ์ไม่มีเพชรไม่คิดว่าจะเล่นได้เหรอ
ทำไม เดี๋ยวครั้งหน้าแกจะเอากี่เม็ดฉันให้แกหมดเลยแต่วันนี้ช่วยฉันเล่นให้รอดไปก่อนได้ไหม
ได้แต่เองนี่ท่าทางเองเลยอ่ะ
เดี๋ยว ทำไม
เอา ไอ้เช็ดยักษ์ซะ
ชัก
เฮ้ยอะไร
จะบ้าเหรอ อะไร
ไม่บ้าไปเช็ดหน้าเห็นไหม
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ไอ้บ้าเป็นยักษ์เป็นยักษ์ดัดจริต
ทำไม
เป็นยักษ์ไม่ยอมเช็ด
นี่ เยาวชนที่ได้จะพูดบ้าแล้วไง นี่
นั่นเสียงใคร
มันไม่อะไร
นะ
เดี๋ยว พระ
ออกมาหาข้าเร็ว
พระเจ้าค่ะนี่นายเราทศกัณฐ์เรียกแล้วพระเจ้าค่ะของฉัน อคิงพระเจ้าค่ะกับอดมพระเจ้าค่ะอดมเจ้าค่ะ อชื่ออะไรวะ อดม
อโดม
พระอดมเฉยๆได้ไหม
อย่าเอา อโดมพระเจ้าค่ะอโดมเป็นสละเสียงยาวพระเจ้าค่ะ
สระโอพระเจ้าค่ะ
อย่าใช้เป็นอโดมเพราะว่า
ถ้าอดมปุ๊บนี่มันจะดูไม่งามพระเจ้าค่ะ
ใช่ จะมีความรู้สึก
อ๋อ
เค็มๆพระเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
เฮ้ย แกรู้ได้ยังไงเฮ้ย
เดี๋ยว พอดีหม่อมฉันเดินมาเมื่อกี้อยู่ข้างในพระเจ้าค่ะพระองค์เห็นเมื่อกี้พระองค์รบกับฝั่งพระรามหม่อมฉันก็ไม่กล้าจะออกมาเห็นพระรามแผงสอนมาฝั่งนี้
ปากเสียวมาก
เห็น โอ้โหร่างกาย นายกระจัดกระจายอยู่แถวนี้หม่อมฉันก็เลย หลบอยู่ข้างในพอออกมาพระองค์ไม่เป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
ก็นะสิว่า
เป็นไปได้อย่างไร
แปลกใจมากเลยค่ะ
พระรามน่ะแผลงสอนมาถูกกู
พระเจ้าค่ะ
มาถูกแขนซ้าย
เอาแขนซ้ายหรือก็ขาด
แขนซ้ายเข้าขา
มาถูกแขนขวา
แขนขวาหรือก็ขาด
มาถูกขาซ้าย
เอาขาซ้ายหรือก็ขาด
มาถูกขาขวา
เจ้าขาขวาหรือก็ขาด
มาถูกที่คอ
พระสองก็ขาด
มาถูกอะไร
อะไรอะไรก็ขาดก็ขาดก็ขาดมาถูกลูกกัดลูกกัดหรือ ก็ค่ะ
เฮ้ย ลูกกระอะไรของเองวะ พูดให้ดีนะ นักศึกษากับผู้บริหารอยู่เยอะ
กระดกลูกกลับเลยวะ
ลูกกระอะไรวะ
พระเจ้าค่ะได้โปรดด้วยเมื่อกี้ พระสอ ขาด
เร็วสิวะ
พระเจ้า ลูกพระกระเดือกก็ขาดพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
สุดยอด พระองค์พระเจ้าค่ะ หม่อมท่านมาเมื่อกี้เดินมาเห็นพระองค์เรียกไม่ทราบว่าพระองค์มีอะไรจะให้หม่อมชั้นสองตนรับใช้พระเจ้าค่ะ
เอ็งสองคนมาก็ดีแล้ว
พระเจ้าค่ะ
กูจะขอยืมปาก ให้ไปเยาะเย้ยพระรามให้มันไม่อาย
ยืมปากหม่อมชั้นสองตนนะพระเจ้าค่ะ
ก็สิว่า
จะดีแล้วพระเจ้า
ใกล้ๆกับบาทพระราม
เฮ้ย ไม่ต้องไปยุ่งกับบาทดิ พระองค์จะให้หม่อมชั้นไปเยาะเย้ยพระราม มันจะดีเลยพระองค์
ดีสิว่า
พระองค์เป็นถึงกษัตริย์
ใช่
พระรามเป็นถึงกษัตริย์หม่อมชั้นนี่เป็นถึงขี้ข้าเชียวนะ
ไอ้ที่ข้ายังเองสองตัว
พระเจ้าค่ะ
ไปเยาะเย้ยนั่นแหละดีมันจะได้อายโดนที่ข้าเยาะเย้ย
เอาอย่างนั้นนะพระเจ้าค่ะ เดี๋ยว หม่อมฉันขอปรึกษากันสักครู่แล้วจ้ะขอพระองค์ทรง ขยับทรงพระขยับมาแถวนี้พระเจ้าค่ะ เดี๋ยวตกไปพระเจ้าค่ะ
ใครหน้า
พระเจ้าค่ะ
ใครหน้าอะไร
ไปไหน
ไปซะ
หน้าครับ เดี๋ยว
นี่ข้าว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
อะไรวะ
เองเสียงดีๆเองตะโกนไปอย่างที่พระราม
ให้ท่านตะโกนเหรอ
เออตะโกนส่วนข้าจะเป็น แอคโคให้พระรามจะได้ได้ยิน
เขาจะได้รู้ว่าเครื่องเสียงบริษัทนี้เยี่ยมนี้อ่ะเดี๋ยวฉันตะโกน
ตะโกนไปเลยแล้วกัน
จะเข้าไปใกล้มึงทำไมหรอ
เออใช่
เดี๋ยวก็เจอตีนลิง
เอา เองตะโกนไปเลยแล้วกัน
นี่นะองค์พระราม
มา
เครื่องเสียงที่นี่แม่งดีเลย
เอาไป
หากพระองค์ท่าน เครื่องเสียงดี มีความสามารถ มีศักดิ์และสี พูดไปสิ
นี่ ถ้าว่าไอ้ตรงศักดิ์และสีเนี่ยปิดแอคโคกัน
มันจะปิดยังไงแล้วไอ้พวกมาตั้งเยอะแยะแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวฝั่งเขาได้ยินแล้ว
ทำไม
จะมารู้ว่าเราใช้เครื่องเสียงอะไรสิ
เผื่อเขาเครื่องเสียงบริษัทไม่ได้
ไม่ต้องนะเอาอย่างนี้เดี๋ยวข้าจะร้องเพลงเยาะเย้ยพระราม
ทำเป็นลูกคู่